สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ MOR_RIN จะมาทำนายดวงวันเกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ 2568 นะคะ เริ่มที่วันแรกนะคะก็คือวันจันทร์ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานของคุณนะคะในช่วงนี้ งานที่คุณมุ่งหวังให้คุณใช้ความตั้งใจ มุ่งมั่นพยายามอย่างมากๆ คุณจะสำเร็จและคว้าชัยชนะมาได้ คุณมีเกณฑ์ได้ของหรือรางวัลชิ้นใหญ่เกี่ยวกับเรื่องงานที่คุณหวังอยู่ส่วนบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือเป็นความผิดพลาดไปแล้วให้คุณปล่อยวางอย่ายึดติดในเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับชาววันจันทร์เป็นช่วงที่ดีมากนะคะ งานดีเงินดีงานปัง ความสำเร็จในเรื่องงานนะคะ สมปรารถนา อยากไหว้ขอพรนะคะสำหรับชาววันจันทร์ช่วงนี้ให้คุณไหว้ขอพรผู้มีพระคุณที่คุณเคารพนับถือมากที่สุดนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน การเงินสำหรับชาววันจันทร์ช่วงนี้นะคะ การเงินที่ผ่านมาแย่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหักหลังถูกโกง คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่พอตัวเองเดือดร้อนกลับไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ คุณต้องต่อสู้ด้วยตัวของคุณเอง เรื่องเงินคุณถึงจะผ่านไปได้ คุณจะต้องรู้จักอดทน รอเวลาทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับคนมีแฟนมีคู่นะคะ มีการวางแผนในเรื่องของการแต่งงาน ให้คุณลดความใจร้อนในเรื่องของการใช้เงินลง เสริมดวงของชาววันจันทร์ช่วงนี้นะคะ ให้คุณแต่งตัว แต่งหน้าให้สวยนะคะ เพื่อรับทรัพย์รับโชคนะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรัก <coughs> โทษค่ะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ความรักที่ผ่านมาของคุณค่อนข้างเครียด และคุณไปโฟกัสเรื่องเงินมากนะคะ จนคุณไม่ได้สนใจใส่ใจคนรอบข้างมากพอ หลังจากนี้ให้คุณแบ่งเวลาใส่ใจคนรอบข้างให้มากขึ้น เรื่องความรักคุณอย่าเครียดมากจนเกินไป ให้คุณรู้จักปล่อยวาง คุณจะได้ไม่ทุกข์สำหรับใครนะคะ มีแฟนมีคู่นะ เขาจะให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือให้ความ support สนับสนุนนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ผ่านมาถ้าไม่ค่อยดีช่วงนี้ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้นนะคะ มาต่อที่สุขภาพสำหรับชาววันจันทร์ ให้ระมัดระวังสายตาปวดไหล่ปวดบ่า ปวดแขน ปวดเอว ปวดขาปวดหัวเข่า และระมัดระวังเกี่ยวกับนิ้วล็อก ให้คุณระมัดระวังช่วงนี้ระบบเลือดของคุณจะมีปัญหานะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิด ของ คนเกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคม เดี๋ยวมาต่อกันที่วันอังคารขอบคุณค่ะ